ด่วนมาแล้วตามคาดการณ์อุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนจัดหนักไทยสามวันติดต่อเนื่องเปิดพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดงและคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปตั้งแต่วันนี้ถึงรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับเช็คก่อนร้อนฝนอยู่กับผมแอดมินโมจิครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารในวันนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องเช็คก่อนร้อนฝนแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับผมขอฝากพี่น้องติดตามแฟนเพจ Facebook ที่มีชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับเพจเช็คก่อนร้อนฝนก็ต้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ทางบ้านของพี่น้องเป็นอย่างไรครับ แดดร้อนจัดหนักจัดเต็มไหมครับแล้วก็มีพื้นที่ใดที่มีฝนตกไปถึงไหมครับ อย่างไรก็ตามครับจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ก็มีข้อมูลหลากหลายที่เกิดขึ้นครับพี่น้องตั้งแต่วันนี้ลากยาวถึงช่วงวันที่สิบแปดมีนาคมครับ โดยในวันนี้ครับห้ามีนาคม วันสุดท้ายนะครับที่ จะมีฝนน้อยนะครับอุณหภูมิยังคงสูงอย่างต่อเนื่อง ในช่วงกลางวันอุณหภูมิหลายพื้นที่ครับทะลุถึงสี่สิบองศาเซลเซียส บางพื้นที่บางแห่งก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกได้นะครับในช่วงเย็นค่ำวันนี้ก็ลักษณะคล้ายกับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาครับพี่น้องมีโอกาสลุ้นฝนได้ในบางพื้นที่บางแห่งนะครับก็ยังคงมีโอกาสเป็นพื้นที่เดิมๆครับ ส่วนตั้งแต่พรุ่งนี้ครับพี่น้อง หกถึงแปด มีนาคมนะครับเป็นช่วงที่ลมเปลี่ยนทิศนะครับ เนื่องจากจะมีมวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมไทยอีกครั้งส่งผลทำให้หลายพื้นที่นะครับมีอากาศค่อนข้างแปรปรวน ก็เนื่องมาจากมีลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับได้พัดปกคลุม ทำให้เกิดเป็นลักษณะของพายุฤดูร้อนนะครับและก็อาจจะมีลูกเห็บเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับในช่วงแรก ที่มวลอากาศเย็นได้ลงมาปะทะกับอากาศร้อนที่สะสมอยู่ในไทยนะครับพื้นที่เสี่ยงนะครับก็คือบริเวณภาคอีสานตอนล่างครับเป็นพื้นที่ด่านแรก ตามมาด้วยบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล พื้นที่ดังกล่าวนี้ครับถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด มีนาคมนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรก็ต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับผลผลิตทางการเกษตรนะครับ เพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบเกิดความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรได้ครับพี่น้องโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกครับ ส่วนหลังจากนั้นครับ เก้าถึงสิบเอ็ด มีนาคมครับยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ครับ บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยก็เนื่องมาจากมวลอากาศเย็นก็ยังคงปกคลุมไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ด้วยกำลังที่ไม่แรงครับ ก็ลงมาพอให้เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นได้ อีกชุดหนึ่งครับพี่น้องในช่วงประมาณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยมีโอกาสเจอฝนลากยาวครับ ส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรครับเอาไว้ให้หมดฝนในชุดวันที่หกถึงแปดนี้ก่อนนะครับเราค่อยมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ซึ่งล่าสุดทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนตามการคาดการณ์ครับในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนครับโดยจะมีผลกระทบในบางพื้นที่นะครับในช่วงวันที่หกถึงแปดมีนาคม โดยข้อมูลครับบอกว่าในช่วงวันที่หกถึงแปดมีนาคม ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและก็ทางด้านภาคตะวันออกนะครับจะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับและก็อาจจะมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่รวมถึงจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคอีสาน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงให้พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวนะครับระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หรือในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างหรือว่าป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ทั้งหมดก็คือการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ และก็ลมตะวันออกที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็บริเวณภาคใต้นะครับรวมถึงบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและก็คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยบริเวณอ่าวไทยทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรทะเลอันดามันครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับทั้งหมดก็คือข้อมูลการอัปเดตจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับพี่น้อง ห้า มีนาคมครับ โดยในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยส่วนใหญ่ก็จะมีอากาศร้อนเหมือนเดิมนะครับ และก็บางพื้นที่ในช่วงเย็นค่ำอาจจะเจอกับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกได้ โดยเฉพาะบริเวณอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกในบางพื้นที่ครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนได้ในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนล่างของภาคและก็ด้านตะวันตกนะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศร้อนในทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันและก็อาจจะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็จะมีอากาศร้อนในทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันอาจจะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ครับลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่อาจจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่งส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดชัยภูมินครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมใต้พัดได้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศร้อนในทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันนะครับและก็อาจจะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ ลุ้นฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ครับและก็เฝ้าระวังลมกระโชกแรงบางแห่ง ทางด้านจังหวัดลพบุรีสระบุรีและก็ราชบุรีครับโดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสลมใต้พัดได้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับวันนี้ก็จะมีอากาศร้อนจัดในทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันนะครับลุ้นฝนฟ้าคะนองในบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้พัดได้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้ครับบริเวณภาคตะวันออกก็จะมีอากาศร้อนในทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันนะครับ ลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่เฝ้าระวังลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและก็ตราดครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสลมใต้พัดได้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ทางด้านจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับโดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันลุ้นฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากก็อยู่ทางด้านจังหวัดกระบี่ตรังแล้วก็สตูลครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ